สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่องหนิงตั้มซุปตา Channel
สภาพเพิ่งตื่นของพี่หนิงพี่ตั้มในวันนี้นะครับ
เออ
เรามีภารกิจที่ยิ่งใหญ่อีกแล้วครับท่าน
เออทำไมต้องทำอะไรวันนี้
วันนี้นะเราจะไปล้างกรงหนูแฮมสเตอร์กันครับ
เออ เราต้องแบบว่าล้างครั้งยิ่งใหญ่เลยนะ
เออเพราะว่าอะไร
เหม็นมาก
เหม็นมากขี้เยอะชิบหายเลย
คือตั้งแต่เลี้ยงหนูแฮมสเตอร์มานะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกเลย
เออ ครับ
ที่หนูแฮมสเตอร์อ้วนและตัวใหญ่สมบูรณ์มาก
เออ
ก็คือแบบว่ารู้เลยนะว่าน้องแบบว่า happy แล้วก็อยู่กับเหยี่ยวมีความสุขนะครับ แล้วคือแบบอุดมสมบูรณ์อะแล้ววันนี้ครับเราก็นะครับถือโอกาสด้วยน้องๆขอมาเยอะเลย บอกว่าช่วยอัปเดตให้ดูหน่อยได้ไหมน้องหนูแฮมสเตอร์เป็นไงบ้าง ก็คือ
แล้วเราก็แอบถามนะว่าน้องๆจะเบื่อไหมจะจะลงหนูแฮมสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยน้องบอกไม่เบื่อไม่เบื่ออยากดูอยากดูอ่ะจัดให้สิครับ
เออ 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 ก็ ล้างไปด้วยแล้วก็ดูไซส์แต่ละตัวด้วยว่าหน้าตาเป็นไง แต่ชื่ออาจจะจำไม่ได้แล้วที่ตั้งกันไว้ <laughs> โอเค ไปล้างหนูแฮมสเตอร์กันจ้า
วิดีโอนี้อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรแนะนำผู้ใหญ่ เฮ้ ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเด็กสิ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งกันด้วยนะ
และตอนนี้นะครับเราก็อยู่หน้ากรงน้องๆกันแล้วนะครับกรงสีชมพูอันแบบแบบนี้นะเวลาจะเรียกน้องให้ลงมา
เออ ทำไงครับ
เนี่ยวันนี้นะยังไม่ได้ให้อาหารน้องใช่ไหมเวลาเราทำอย่างเงี้ยน้องจะคิดว่าเรามาหา
อืม จริงเหรอ
ดูนะดูดูนะ มาแล้วมาแล้ว นี่เห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหวิ่งกันเลยวิ่งกันเลยวิ่งกันเลย
เห็นไหมนี่เป็นการเรียกเชื่องขนาดไหนดูเอาอ่ะเดี๋ยวพอน้องลงมาแล้วเราจะจับให้ดูทีละตัวนะครับ เป็นไงล่ะ
โอ้โหนี่เกาะเป็นลิงเลยครับนี่ลิงหรือหนูเนี่ย
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ โตเร็วไหมทุกคน โตเร็วไหมครับอ่ะโอเค
โอ้โห เลี้ยงสามนี่โบเจนนุ่นไหมเนี่ย
เออเจนนุ่นโบเลยอ่ะ
เออ
ดูตัวแรก ให้ดู อันนี้คือ อุ้ย อันนี้คือตัวลูกนะ แต่คือตัวเนี้ยยังไม่อ้วนเท่าไหร่นะ
น้องไม่กัดด้วยนะ
ไม่กัดด้วย ตัวนี้ยังไม่ค่อย
เอ
ตัวนี้ก็ถือว่ายังไม่อ้วนเท่าไหร่
อ
อ่ะเดี๋ยวดูตัวต่อไป อ่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อ้วนมาก อุ้ยอ้วนไม่ไหว
โอ้โหนี่คือยังไม่ได้กินอะไรอ่ะโอ้ยโอ้ยกระโดดลงมาอีกตัวแล้ว
อ้วนไม่ไหว อ้วนไม่ไหว อ้วนปะ
อ้วนอ้วนปุ๊กเลย
อ่ะ อ้วนไม่ไหว ตัวต่อไปครับ อ่ะ
อืม
ตัวต่อไปครับ อ้วนไหม
อ้วน
นี่ยังไม่เจอยังไม่เจอตัวแม่เลยนะ
ใช่หรอนี่ไม่มีแม่เลยหรอ
ยังไม่มีนะครับ
โอ้โห
อ้วนไหมดูตัวดูตัวดูหน้า
โอ้โหอันไหนคอเนี่ยลูก
อ้วนมาก อ่ะ ต่อไปครับ น้องสีทองของเราก็กลายเป็นตัวขนาดนี้แล้วนะครับ
โอ้โหจะเท่าฝ่ามือแล้วทุกคน
นี่น้องสีทองตาสีแดงตัวนี้
เอออุ๊ยน่ารักใส่คอนแทคปะเนี่ย
ดู อ่ะ นะครับ ไปกันต่อนะครับ
เดี๋ยวตัวนั้นคืออะไรอ่ะในบ้านสีแดงอ่ะเต็มบ้านเลย
ตัวนี้ครับโอ้โหโอ้โห กลมไม่ไหว กลมไม่ไหว นี่คือใหญ่มากใหญ่ขึ้นเลยอันนี้คือเฮ้ยโอ้โอ้โอ้อย่าโดดสิลูก
กระดุกกระดุกกระดุก
เหมือนหลังจะสีทองด้วยนะ
เออมันหลังอานเหรอ
เออ อ่ะไปต่อไปครับ ตัวนี้ไวมากเลยอะ ไปแล้วอะ
อยู่ในบ้านเลย
อยู่ในบ้านแล้วแต่เราก็ต้องจับให้ได้ครับตัวนี้ครับตัวสีเทาดำ
อืม
เป็นไงล่ะ
เออ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะเออ
หน้าตามุ้งมิ้งนี่ดูในกรงนี้นะครับ
ตัวนี้จะรักความเป็นส่วนตัวชอบแอบไปอยู่คนเดียว
ใช่
นะครับเขาจะไม่ชอบอยู่กับรวมๆกับเพื่อนอ่ะ
เดี๋ยวนี่เจอคุณแม่หรือยังเนี่ย
คุณแม่เหรอ คุณแม่น่าจะตัวนี้นะ
เออ แม่มาหรือยัง
นี่ นี่คุณแม่อยู่นี่
เออใช่ด้วย
คุณแม่อยู่นี่
โอ้ยคุณแม่โอ้ยอย่างกับลิงเลยอะ
คุณแม่อยู่นี่ โอ้โหกี่ตัวแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหายไปไหนตัวนึงเนี่ยอยู่ข้างบน
นู่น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 อยู่ชั้นบนเลย
โอ้โหอยู่ชั้นบนจะออกมายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปปลุกตัวบนแล้วนะเหมือนนอนอยู่ข้างบนนะครับอ่ะนี่เจ็ดตัวให้ดูรวมเจ็ดตัวก่อน
โอ้
โอ้โห นะครับ
เป็นไงทุกคนเห็นไหมบอกแล้วว่าตัวใหญ่มาก
เอาไงดีเนี่ยอีกตัวไม่ออกมาเดี๋ยวเราต้องเปิดท่อแล้วเพื่อจับน้องนะครับโอเค อ่าขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ต้องเคลียร์ขี้เลื่อยนะครับที่เราปูไว้นี้ในกรงนี้นะฮะ
จ้า
ออกจากกรงให้เรียบร้อยก่อน
อ่าฮะ
นะฮะเพื่อจะเอากรงนะครับไปล้างอย่างจริงจังอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
นะครับก็คือแบบอันนี้
มอมแมมอยู่นะ
มอมแมมมากนะครับอันนี้ก็คือแบบ สภาพที่น้องแบบอยู่กันอันนี้คือดีนิดนึง
ทำไมครับ
มันแกะมาล้างได้ แกะล้างได้นะครับอันนี้ก็คือแกะออกนี้ออกให้หมดเลยนะครับเพื่อความสะอาดนะครับ
อืม อืม
อันนี้ที่พี่ใช้แบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะว่าอะไร
มันกว้างมันกว้างดีนะครับ
และที่สำคัญเวลาน้องเยี่ยวเสร็จปุ๊บว่ากลิ่นก็จะไม่ติด
เนี่ย อันนี้คือทิ้งหมดเลยนะ
ทิ้งหมดเลยไม่ต้องเสียดาย
ทิ้งหมดเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ
เลยอะไรแล้ว
เราก็เอาอุปกรณ์ทุกอย่างนะไปล้างกันแล้ว
นี่ครับดูความมอมแมมนะครับโอ้โหดู
อันนี้คือเป็นแบบว่าน้องที่แบบเอาอาหารขึ้นไปกินในท่อ
ขยันแบกอาหารกันขึ้นไปด้วยนะคุณ
แล้วก็ถ่ายออกมาแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวดูนะตรงช่วงนี้เดี๋ยวจะพอเราฉีดน้ำขึ้นไปใช่ไหม
อ่ะ จ้ะ
มันจะไล่เศษอาหารออกมาหมดเลยอ่ะ
มันก็จะเอาไปออกท่อล่างเห็นไหมโอ้โหใส่เลยอ่ะ
ออกไหม
ออกออกออกฉีกเข้าไปเลย
ก็คือฉีดแบบจริงจังเลยนะเนี่ยเออ นะ ใครที่นะครับเลี้ยงหนูแฮมสเตอร์นะครับก็ไม่เคยล้างแบบนี้ก็ลองดูนะมันจะสะอาดมากเลยนะ มันจะออกหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมข้างบนลงมาแล้วบางคนอาจจะมองข้ามตรงนี้ไปนะว่าทำไมเสียเลยทำไมไม่หายเหม็นเนาะเออเพราะว่าเราล้างแต่ไอ้นี่ไง ล้างแต่แบบเอาแกะไปทิ้งไง นี่เริ่มใสแล้วท่อเริ่มใสแล้วท่อเริ่มใสแล้วเห็นไหมพอฉีดปุ๊บก็คือหลุดเลยหลุดเลยไม่แต่เอาจริงถ้าปล่อยไว้นานนานมากๆมันก็อาจจะเกาะอยู่นานนะก็เกาะนะเออ ฉีดให้หมดเลยชิงชงชิงช้าช้าหมุน ตรงนี้คือเยอะมากสายยางคือดีอย่างหนึ่งนะทำไมแหย่เข้าไปเลยแหย่เข้าไปเลยเห็นไหมพอเราแหย่ข้างบนน้ำก็ออกรูข้างล่างเห็นไหมครับอะไรเฮ้ยอันนี้เหมือนอะไรรู้ไหมมันสวนสนุกน้ำเนี่ยเอาหนูมาใส่เลยไหมเออไปไปนะครับอ่ะประมาณนี้
อ่าแล้วต่อไปนะครับเราก็จะแบบว่ามาเก็บรายละเอียดนะครับพวกอุปกรณ์ต่างๆในกรงน้องกันนะ
ตะกี้ก็ล้างกรงสวนสนุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เออระหว่างที่พักกล้องไปเมื่อกี้ก็คือแบบล้างแบบ ขัดถูว่าแบบจัดเต็มเลยเนาะ
คือพี่ตั้มฉีดจนหัวพี่หนิงเปียกเลยอะทุกคน
เออเพื่อเป็นการแบบว่าไม่ต้องให้แบบน้องๆเสียเวลาดูนานนะครับ
อันนี้ก็ล้างนะครับอุปกรณ์
จะได้เห็นกันจะได้เห็นกันทุกขั้นตอนเนี่ยก็คือถอดล้างได้เลยขัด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 พี่ตั้มกับ ก็คือจะไม่ใส่พวก สบู่หรืออะไรอย่างนี้เท่าไหร่นะเพราะว่าไม่อยากให้มันมีกลิ่น หอมติดอยู่ในกรงขนาดนั้นนะเดี๋ยวน้องผิดกลิ่นอีกก็คือจะเน้นไปทางน้ำเปล่ามากกว่านะครับก็ประมาณนี้ก็คือทิ้งไปให้หมดโอ้โหเห็นไหมนี้
เยอะเลย
นี่คือคักมาก อือหือ
ตะกี้มีอยู่อันนึงก็คงติดอย่างนั้นอะ
อือหือใช้คำว่าอือหือเลยอันเนี้ย นั่นแหละมันทำให้แบบเกิดกลิ่นนั่นแหละคือกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ของน้องคืออยู่ตรงนี้เลยนะครับ เห็นปะ คือออกหมดเลยนะ ออกหมดเลย
เกลี้ยงเลยอ่ะนี่ดู ที่พี่ตั้มล้างแล้วนะครับใสกริบเลยเห็นไหม
ออกหมดเลยนะครับมันเหมือนแบบเป็นการแบบว่าสะสมของแกบอะที่ขึ้นไปอยู่ในท่ออะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำน้องอ่ะ ทรายกระบะทรายนะครับ ล้างให้หมดโอเคเดี๋ยวเราไป ประกอบกันจ้าต่อไปนะครับเราก็จะมาแบบว่าเช็ดอุปกรณ์ของน้องนะครับให้เรียบร้อยนะครับเพราะว่าจะได้ไม่แบบว่าไม่เปียกแกบในกรงเนาะก็คือเช็ดอ่ะ
ขัดแบบนี้มันจะมีเลขขึ้นไหมพี่ตั้ม
อาจจะมีนะเป็นคู่แข่งกับแม่น้ำหนึ่งไปเลย
ชื่ออะไรครับ
<laughs> พ่อน้ำหนวก
อ่ะเช็ดไปเรื่อยๆนะคะก็ประมาณนี้นะก็เช็ดกันไปนะครับ ก็เช็ดกันนะนี่อะไรอะไรถอดได้คือถอดมาเช็ดได้เลยนะครับแล้วจะมาดูนะมีใครจำตอนแกะกรงได้ไหมว่าทุกอย่างมันอยู่ตรงไหนดูซิว่าพี่ตั้มจะจำที่เดิมมันได้ไหมเออจะดูว่าประกอบมาแล้วพี่ตั้มทำเหมือนเดิมไหมนะครับนะครับแต่คิดว่าจำได้แหละเพราะว่าจับประจำก็จะจำได้นะครับจ้าโอเค
ที่เรานะครับเช็ดทุกอย่างเสร็จแล้วนะเราก็จะมาใส่ขี้เลื่อยกันนะครับ ขี้เลื่อยห่อนี้ก็คงจะ เสร็จ
ถึงวาระสุดท้ายพอดี
เออน่าจะหมดพอดีนะครับแต่ว่าเราก็ซื้อ standby เวลาอีกสองแถวนะครับก็หาซื้อง่ายๆเนาะ Shopee ก็คือเยอะมากนะครับใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะ เออก็คือแบบว่าโรยปลาปูปลาปูพื้น
อืมกลิ่นขี้เลื่อยฟุ้งเลย
เออ
หอมฟลุ้ง นี่อะไรครับ
บ้านสีส้มกับบ้านสีแดงนะครับนี่ตำแหน่งเขาอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้ไปเลยแล้วก็มีอุโมงค์อีกอันนึงนะอุโมงค์อันนี้ก็จะอยู่ข้างกันนะครับเพราะว่าบางตัวก็ชอบ
มุดถ้ำ
ความ เออเหมือนถ้ำอ่ะชอบความมืดชอบความทึบนะก็คือแบบนี้เลยนะครับเผื่อน้องบางตัวชอบความเป็นส่วนตัว
มีน้องๆบอกว่าเอ๊ะสวนสนุกของหนูบ้านพี่หนิงพี่ตั้มน่ารักจังเลยอยากมาเป็นหนูบ้านนี้จังเลยอ่ะ
เออ ก็มาเป็นหนูได้เลยนะ
เออมาเป็นหนูได้เลยนะเดี๋ยวพี่หนิงพี่ตั้มหาของเล่นมาให้นะลูก
อ่ะต่อไปครับเราก็วางนี่ก่อนนะครับเพื่อดูตำแหน่งนะครับ วางไปแล้วก็เหมือนเดิมครับคำเตือน
ครับ
ระวังให้ดีนะครับว่ากรงเนี่ยมันเข้าล็อกทุกช่องหรือเปล่านะครับ
อือฮึ
เพราะถ้าเกิดไม่เข้าช่องไม่เข้าล็อกเนี่ยมันจะทำให้หนูหนีออกมาได้นะเคยมีเหตุการณ์หนูหนีแล้วทุกคนก็อาจจะเคยดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะต่อไปนะครับเราก็มาใส่นะครับใส่แมวเอ้ย
สายหนู
ใส่หนู
เอ อ
แบบจะเป็นใส่แมวแล้วใส่หนูนะครับใส่
อันนี้มีกลิ่นด้วยนะ
เป็นกลิ่นอันนี้กลิ่น fresh mint นะคะก็เป็นกลิ่นออกเฮ้ยมิ้นมิ้นนะครับก็คือแบบนี้เลยก็คือกลิ่นหอมนะครับใส่ไว้ในช่วงนี้นะครับเป็นช่วงแบบว่าห้องน้ำน้องเออแล้วมันน้องก็จะแบบมาขับถ่ายอะไรตรงนี้เนาะก็คือได้ผลนะตรงเนี้ย
บางตัวก็แบบว่ามาทำความสะอาดนะครับ
เออมาคุกตัวอะไรแบบนี้เนาะอ่ะแล้วก็บ้านหลังนี้นะครับเพื่อการเป็นแบบว่าสัดส่วนนิดนึงก็คือไว้ตรงนี้เลยนะครับต่อไปนะครับเราจะมารำเรียงนะครับน้องหนูเข้าบ้านกันนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวพี่ตั้ม
ฮะ
ข้างนี้เปิดอยู่
อ่ะปิดปิดให้เรียบร้อยปึ้งปิดเรียบร้อยอ่ะ
มีตรงไหนอีกไหมดูให้ดีนะ
หมดแล้วเรียบร้อยดีนะครับอ่ะมาทีละตัวเลยนะครับเริ่มจากตัวแรกนะครับ
เออ อ่ะ นี่
เออ
ไปเลยไปดูบ้านใหม่ซิทำความสะอาดให้แล้วลูก
อ่ะขึ้นไปเลยนะครับ
อืม
ตัวต่อไปจ้าตัวที่สองครับ
โอ้นับนะทุกคนช่วยกันนับนะนี่ตัวที่สองนะมีทั้งหมดแปดตัวนะครับ
ตัวที่สองครับตัวที่สองครับ ตัวที่สองครับไปตัวที่สามครับ
อืม
อืมไปตัวตัวที่สี่ครับผมตัวนี้อ้วนมาก
โอ้โหแก้มยุ้ยเลย
เห็นชัดไหม
ชัดแจ๋ว
ตัวที่สี่ครับอ่ะ
นี่ดูสมาชิกครับ นี่โอ้โห
อ่ะตัวที่ห้าครับ
โอ้โห
นี่คุณแม่ปะเนี่ย
ตัวนี้แผ่ใช่
ใช่แม่
แม่คุณแม่
ก็จะจำได้นะตาโต
คุณแม่ลูกอ่อนออกมากี่ข้อแล้วเอ่ยทุกคน เออ
เออใครรู้บ้างตอบหน่อยนะครับตัวที่หกครับ
ไม่
ตัวที่หกนะครับ
โอ้โห ตาบ้องแบวใช่
ตัวนี้คล้ายแม่เลยเนาะตัวนี้คือหน้าตาเหมือนแม่มากแต่ไม่ใช่แม่ด้วยนะตัวที่หกนะครับตัวที่เจ็ดครับ
อืม ไม่ใช่ อือตัวนี้ใหญ่อะเบลเลอร์เลย
ตัวที่เจ็ดนะครับเออและตัวที่แปดนะครับตัวนี้ชอบมากเพราะมีเป็นความแปลกที่สุดในคอกนี้
เป็นความภูมิใจครับ
เออ
ของพวกเรานะครับ
ทุกคนก็จะตื่นเต้นมากนะตัวนี้เขาบอกว่าทำไมพ่อกับแม่สีขาวลูกเป็นสีนี้และตาสีแดงได้ก็คือเหมือนเป็นยีนแบบว่าแปลกขึ้นมาเลยตัวเดียว
เออ เราเรียกน้องว่าสีทองนะครับ
เอออ่ะใส่ไปอ่ะตอนนี้น้องก็คือออกอาการแบบว่าสำรวจใช่บ้านฉันหรือเปล่าก็คือบ้านเดิมแหละพอ cleansing ก็เริ่มเริ่มใหม่เหมือนเริ่มใหม่
โอ้โห นี่ เห็นไหมมีตัวมุดท่อเลยเห็นไหมที่พี่ตั้มบอกว่า
เออ
ต้องมีตัวชอบมุดอุโมงค์นะครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะไม่ให้อาหารน้องกันนะครับก็คือไม่ต้องเรียกแล้วปกติทุกเช้าจะต้องลงมาเรียกน้องนะ
แล้วน้องก็จะมาเกาะอย่างนี้
เออแต่คืนนี้ไม่ต้องเรียกแล้วเพราะว่าน้องรู้แล้วว่าแบบเออฉันจะต้องให้ได้กินอาหารแน่นอนนะครับอาหารก็จะเป็นรวมๆแบบนี้เหมือนเดิมนะหนึ่งช้อนใหญ่เลย
โอ
นี่
้
ไปกระจายกระจายเดี๋ยวดูน้องนะเดี๋ยวดูความแย่งดูความแย่งดูความแย่งกัน
มาแล้วมาแล้วโอ้ยบางตัวเพิ่งขึ้นไปทำไงทำไงทำไง
โอ้ทำไงทำไงดูนี้กลับตัวแทบไม่ทัน
ทำไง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 
ลงโอ้โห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 ลงแทบไม่ทันเห็นไหม
เอาตัวนี้ทำไงลงมาเร็วลงมาเร็วลงมากินข้าวเร็วลงมาเร็วลงมาเร็ว
เออไงล่ะมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วเป็นไงล่ะอือหือ
ลงมาเร็ว
ไงล่ะ
โอ้โหกินกันใหญ่เลยทุกคน
ก็คือเป็นแบบบุฟเฟ่ต์นะครับ หากินเอาเอง อยากกินแบบไหนก็กินเอาเอง
เคยเจอแต่โต๊ะจีนลิงนะครับ อันนี้โต๊ะจีนบุฟเฟ่หนูเลยนะครับ
เออ เออ นะครับ ไงล่ะไงล่ะ
นี่ ชอบเวลามันหยิบเม็ดทานตะวันแท้อะพี่ตั้มน่ารักมากเลย
เออแทะเก่งมากเลยนะ
เอ
โอ้โห
อ โอ้โห นี่เรียงกันเป็นลูกหมูสี่ตัวเลย
สำหรับน้องๆที่ชอบ อี พี นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับ สำหรับ อี พี ต่อไปนะครับ จะทำอะไรให้ดูหรือว่าอยากให้ทำอะไรนะครับ ก็เมนเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ขอไปเล่นกับหนูต่อแล้วนะ เออ ไปละ บ๊ายบาย